สวัสดีค่ะของลูกค้าคุณวรัญชยาที่ส่งมาบอกว่ากาพ่นสีมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะคะตรวจสอบดูว่าสินค้ามีปัญหาจริงไหม บีบไกค้างไว้ยังไม่ต้องพ่นน้ำเขาบอกว่าน้ำหยดลองดูซิว่าหยดไหม ก็ไม่ได้หยดนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไกค้างเฉยๆนะคะโอเคแต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจเดี๋ยวเราจะส่งเปลี่ยนตัวใหม่ให้ค่ะเอาตัวใหม่มาลองค่ะ โอเคนี่สินค้าตัวใหม่แล้วนะคะ น้ำไม่หยดไม่รั่วนะคะ ปรับด้วย โอเค สรุปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าให้นะคะสวัสดีค่ะ